เอาง่ายๆครับว่าผมได้มีการขอผล นิติเวชของ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่เป็น ภาพถ่ายทั้งหมดในการผ่าพิสูจน์ศพน้องแตงโม พร้อมกับ เป็นคอมพิวเตอร์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ด้วย ผมทำหมายถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ผู้การ พิสูจน์หลักฐานผู้การสถาบันนิติเวชนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจอันนี้คือ ขอเรียบร้อยแล้วนะครับตามหมายศาล ผมได้ขอ เอกสาร นะครับ แป๊บนึงนะครับเพราะว่า เราขอหมายเยอะครับ แป๊บนะครับ ผมขอหลักฐานรายงานนิติเวชการชันสูตรศพครั้งแรกของนางสาวแตงโมพร้อมเอกสารประกอบทุกฉบับและภาพถ่ายประกอบชันสูตรทุกฉบับรวมทั้งแผ่น ดี วี ดี เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติ นะครับแผ่น ดี วี ดี เอ็กซเรย์ฟันของผู้ตายและภาพถ่ายทางพยาธิ วิทยาแสดงลักษณะของโคลนที่พบในถุงลมปอดและหลอดลมของผู้ตายนะครับ ภาพถ่ายและภาพวิดีทัศน์ที่บันทึกการจำลองศพของนางสาวแตงโม นะครับกับใบพัดเรือที่กระทำโดย พันตำรวจเอกหญิงนายแพทย์ณปภัสนะครับกับพวกพร้อมเอกสารรายงานการจำลองศพ ตารางเข้าเวรการปฏิบัติงานนิติเวชระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบ มีนาคมของคุณหมอณปภัสนะครับแล้วก็ ผู้ช่วยนะครับ นะพันตำรวจโทหญิงรัตการนะครับนะแล้วก็ร้อยตำรวจหญิงยานีนาถนะครับที่ผมอ้างเป็นพยานในศาลจังหวัดนนทบุรี และแพทย์นิติเวชที่เข้าเวรปกตินะครับ อันนี้คือผมขอของหมอนิติเวช นะครับของ โรงพยาบาลตำรวจนะ นี่ของตำรวจที่เราขอนะครับ ส่วนของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเราได้ขอนะครับนะ ขอบัญชีพยานเอกสารนะครับ ก็มีนะครับของบัญชีพยานเอกสารนะ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็คือว่า เราขอต้นฉบับนะครับ สำเนาต้นฉบับไฟล์วิดีโอการแถลงข่าวยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปคดีของน้องแตงโมนะครับ แล้วก็ไฟล์กล้องวิดีโอวงจรปิดที่ระบุว่าน้องแตงโมตกเรือในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนังสืออายัดเรือนะครับสำเนาต้นฉบับหนังสืออายัดเรือสปีดโบ๊ทของกลาง นะครับของน้องแตงโมแล้วก็เอกสารการออกเลขคดีอาญาของสภ.เมืองนนทบุรีนะครับนะอันนี้คือ แล้วก็ผมได้มีการขอ รายงานการใช้โทรศัพท์นะครับโทรเข้าโทรออกพิกัดการใช้โทรศัพท์และการใช้อินเทอร์เน็ตของผู้ต้องหาทั้งหกคน นะครับของน้องแตงโมนะครับนะ แล้วก็ขอเอกสารการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ของคนบนเรือทั้งหกคน นะครับต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เป็นหน้าที่ผม ในการขอ นะครับวัตถุพยาน นะ มาประกอบให้กับ ดี เอส ไอ ดังนั้นเนี่ย เที่ยวนี้ผมต้องบอกทุกคนนะครับว่า มันอยู่ในเดือนที่ ไคลแม็กซ์แล้วเดือนมีนาคมเมษายนเป็นสิ่งที่เราวางเป้าไว้ นี่โชคดีนะผู้การสระแก้วเนี่ยโดนย้ายมาแล้ว มันนั้นแกก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนกัน ปกติแกน้ำหนักเนี่ยนะครับตอนอยู่ไซเบอร์นะตอนอยู่ไซเบอร์น้ำหนัก อ่าประมาณสักหกสิบโลนะพอไปอยู่สระแก้วเนี่ย แกน้ำหนักกลายเป็นแปดสิบโลถึงเก้าสิบโลเพราะว่าแกอ้วนท้วนสมบูรณ์เหลือเกินนะ อันนี้ผู้กำกับคลองลึกผมก็ฝากนายกองค์ยิงด้วยนะครับในฐานะเป็นประธานกตล ก็ฝากท่านช่วยนะครับ เอามาลดน้ำหนักหน่อยเพราะว่าอยู่คลองลึกสระแก้วเนี่ยผู้กำกับคลองลึกเนี่ยน้ำหนักถึง เจ็ดแปดสิบโลแล้วจากเดิม นะครับก่อนย้ายไปอยู่คลองลึกเนี่ยน้ำหนักเป็นแค่ห้าสิบห้าโลพอไปอยู่คลองลึกตอนนี้กลายเป็นแปดเก้าสิบโลนะผมคิดว่ามันมันอ้วนเกินไปแล้วเอามา อยู่กรุงเทพมหานครดีกว่านะจะได้ นะครับลดน้ำหนักลงเหลือห้าสิบห้าโลเหมือนเดิมนะครับ เรื่องนี้นะครับ เรามีข้อมูลเชิงลึกทั้งสิ้นในคลองลึกจังหวัดสระแก้วนะครับว่า มีหน่วยงานของทหารมีหน่วยงานของตำรวจมีหน่วยงานของตม.คลองลึกนะครับ นะก็ ดูหน่อยครับว่าตม.คลองลึกเนี่ยนะ ทำไม ปล่อยให้มีการสแกนหน้า ผมจริงผมมีคลิปวิดีโอนะ คลิปวิดีโอที่เขาสารภาพเลยนะครับนะ ว่า มีการขนบัญชีม้าเนี่ยนะครับ วันละเป็นร้อยคนนะ จริงๆแล้วอยากจะเปิดให้นะ ทุกคนดู แต่บังเอิญว่าเรื่องนี้นะครับ ผมได้มีการร้องท่าน ประธานกรรมาธิการความมั่นคงก็คือท่านสสรังสิมันต์โรมนะครับไปแล้วนะครับแล้วก็ อยู่ระหว่างการ ที่จะ บรรจุในวาระของกรรมาธิการ ก็เลยจะเอาหลักฐานชิ้นนี้นะครับ ไปเปิดในกรรมาธิการแล้วก็ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เอามาให้นะ ทุกท่านได้ ได้เป็นที่ประจักษ์นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไปร้องแล้วไม่มีหลักฐานนะครับนะ เรื่องนี้ก็ต้องเรียนให้ทุกคนทราบนะครับว่า ชมรมกรรมเนี่ยทำกิจกรรมกับร่วมกับ นะหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานนะครับนะหน่วยงานของรัฐหลายหลายหน่วยงาน ดังนั้นผมทำทุกเรื่อง ที่กระทบต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ พี่น้องประชาชนครับ ผมประกาศตรงนี้นะครับว่า สื่อ ที่มีการลงข่าวผมที่เมื่อวานผมถูกศาลอาญาจำคุกสองเดือนไม่รอลงอาญาเรื่องละเมิดอำนาจศาล นะครับผมให้ทีมทนายความผม capture เรียบร้อยนะครับคือรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ของช่องสาม นะครับ แล้วก็ข่าวสดนะครับทั้ง ไอ จี Facebook นะครับนะทั้ง ไอ จี Facebook ทั้ง Instagram อะไรต่างๆนะครับ ที่ท่านลง ทั้งสอง สำนักข่าวนี้นะครับส่วนสำนักข่าวอื่น นะครับผมเตือนให้ทราบนะครับว่า วันนี้ทั้งข่าวสด ทั้งเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นของช่องสามนะครับ แม้กระทั่งผู้ประกาศข่าวที่ไหนอ่านข่าวนะครับก็ตาม ที่มีการลงข่าวว่า ผม ได้มีการอัดเสียง ผู้พิพากษา ในคดีของ พลตำรวจโท พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเท็จนะครับ คำฟ้อง ของผู้อำนวยการศาลอาญา มีการกล่าวหาว่า ทนายความของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ไปกล่าวหาว่าผมเนี่ยมีการเผยแพร่ คำพิพากษาแบบร่าง นะครับ ไปยังสื่อมวลชน ผมอยากจะชี้แจงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เรื่องนี้ต้องขออนุญาต ได้เรียนศาลที่เคารพแล้วว่า ขออนุญาตพูด ความจริงเพราะไม่เช่นนั้นผมจะได้รับความเสียหาย การกล่าวหาผม ด้วยข้อหารุนแรง ด้วยการกล่าวว่าผมละเมิดอำนาจศาล สิ่งแรกคือหนึ่ง กล่าวหาว่าผมมีการบันทึกเสียง นะครับเสียง ผู้พิพากษา ที่มีการตัดสินคดีพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีซึ่งเป็นโจทก์ฟ้องผมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา อันนี้คือข้อกล่าวหานะครับ ว่าผมบันทึกเสียง นะ สอง นะครับมีการเผยแพร่ แบบร่างคำพิพากษา ไปให้สื่อมวลชน อันนี้คือข้อกล่าวหาที่สอง นะครับ ในวันที่มีการไต่สวน พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็เห็นอยู่แล้วว่า วันดังกล่าวผมผ่าตัด นะครับ นิ่ว นะผ่าตัดนิ่ว นะ ในท้องผมจำนวนสี่แผล เมื่อถึงกำหนดผมได้มีการให้ทนายความยื่น นะครับ ยื่นคำร้องขอเลื่อนคดี เนื่องจากผมผ่าตัด นิ่ว มีใบแพทย์ มีแพทย์ ที่เชื่อถือได้ยืนยัน ผลปรากฏว่า เลขาธิการศาลอาญา นะครับ มาแจ้งองค์คณะผู้พิพากษา แล้วก็แจ้งกับทนายผมว่า ต้องให้หมอมาไต่สวน ซึ่งขณะนั้นหมอติดผ่าตัดอยู่ไม่สามารถมาได้ ด้วยความที่ ผมเข้าใจว่าท่านอยากจะตัดสินให้เร็วๆผมก็พร้อมที่จะยอมเจ็บปวดร่างกายผม ก็มาที่ศาลอาญาไต่สวนทั้งที่ผมเพิ่งผ่าตัดเสร็จเมื่อวาน นะครับ ผมก็มาศาลตอนบ่ายก็ไต่สวน ผมเอาข้อกล่าวหาแรกก่อน ข้อกล่าวหาแรกว่าผมเนี่ยนะครับ มีการบันทึกเสียง นะครับท่านผู้ว่าศา ก็ได้มีการเปิดกล้องวงจรปิด ของศาลอาญา ซึ่ง ผู้อำนวยการศาล แม้กระทั่งองค์คณะผู้พิพากษา หรือแม้นักข่าวสี่คนที่ไปนั่งในศาลด้วย นะครับ โดยการขออนุญาตเลขาธิการศาลอาญาซึ่งองค์คณะผู้พิพากษาไม่อนุญาตนะครับแต่เลขาธิการศาลอาญาอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปนั่งฟังได้สี่คน อันนี้ไม่ว่ากัน ปรากฏว่าในการเปิดกล้องวงจรปิด ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่า ผมปิดโทรศัพท์มือถือ หลังจากที่ ศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น ผมได้เปิดมือถือ แล้วก็ได้พิมพ์คำว่า ศาลยกฟ้อง ทั้งคดีแตงโมทั้งคดีพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี แล้วก็ส่งไปให้ทางไลน์กับสมาชิกของผมหรือเพื่อนของผมหรือผู้ใหญ่ของผมที่ผมเคารพ นะครับ นะ ก็ปรากฏหลักฐานชัดเจน ผู้อำนวยการศาลก็ เบิกความ